สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ หลังจากที่น้ำมันหมดตั้งแต่เช้านะครับรถน้ำมันเพิ่งมาถึงนะครับ อ่าตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามโมงนะครับ น้ำมันขายดีครับช่วงนี้ ที่รอเพราะว่าน้ำมันมันลงนิดหนึ่งนะครับ น้ำมันกำลังลงนะครับ แล้วเห็นว่าจะลงอีกนะครับ อ่าใครที่จะตุนน้ำมันก็ ชะลอก่อนนะครับ ปฏิเสธลูกค้าไปหลายเจ้าเลยครับตอนเช้ามาครับตั้งแต่เช้าครับ อ่า อันนี้ก็ลูกค้ามารอเติมนะครับ นี่ก็ลูกค้าประจำ <laughs> อ่าตอนนี้ก็น้ำมันมาถึงเรียบร้อยนะครับ อันนี้ลงไป เจ็ดพัน ลิตรนะครับ ก็สั่งไปสองวันแล้วนะครับแต่ว่า ทางเถ้าแก่บอกให้รอน้ำมันลงก่อนถึงจะส่งนะครับ เพื่อให้ลูกค้ามีกำไรนะครับ อ่าเพื่อให้เครือข่ายมีกำไรมากขึ้นนะครับ อ่าเถ้าแก่ก็ อ่า พอ ให้ลูกน้องมีกำไรนะครับ เห็นว่าจะลงให้รอก่อนสัก อ่าสักสี่ห้าชั่วโมงนี่ครับก็ต้องรอนะครับ เพื่อผลกำไรที่มากขึ้นนะครับ ยี่สิบตังค์ก็มีค่านะครับครับยี่สิบตังค์ห้าสิบตังค์เนี่ยครับ มีค่ามากเลยครับมีค่าเป็นสตังค์นะครับถ้าขายน้ำมันนะครับ อ่า นี่ก็มาหกลากเหมือนเดิมครับ อันนี้มาอยู่ที่สามหมื่นเก้าพันลิตรนะครับทางคันนะ อ่าของเรามาอยู่ที่เจ็ดพันลิตรนะครับเมื่อกี้ก็ขึ้นไปดูน้ำมันเรียบร้อยนะครับ ก็หลายๆคนสนใจเกี่ยวกับทำปั๊มน้ำมันนะครับนี่ก็ พอมีข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามประสบการณ์นะครับที่เราได้ ค้าขายมาหนึ่งเดือนนะครับก็รถน้ำมันมาส่งประมาณ อ่า น่าจะเจ็ดแปดครั้งแล้วแหละครับ ที่รถมันเข้ามานี่นะครับ ครั้งละสี่พันบ้างครั้งละแปดพันบ้างนะครับ ภายในเดือนเดียวนะครับเดือนเดียวเราสั่งน้ำมันมาอยู่ที่สี่หมื่นกว่าลิตรแล้ว สี่หมื่นสี่พัน ลิตรนะครับผม ถือว่ายอดขายไม่ธรรมดาครับช่วงจังหวะที่มีรถเกี่ยวเข้าพอดีครับ ตอนนี้กำลังจ่ายน้ำมันอยู่นะ นี่ครับทีมงานไผ่สีทองนะครับ อ่าเป็นน้ำมันมาจากโรงกลั่นใหญ่เลยครับคลังใหญ่นะครับ น้ำมันเหมือนเดิมนะครับ บี เจ็ด สวยงามนะครับ นี่ก็จ่ายขึ้นไปที่ถัง นะครับ เราจะมาส่งของผมเจ้าสุดท้ายนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับตอนนี้รถน้ำมันกลับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปดูน้ำมันนะครับ เจ็ดพันลิตรนะครับ หลังจากที่หมดเกลี้ยงเลยนะครับ เหลืออยู่ติดถังประมาณ ห้าสิบลิตร อ่าเจ็ดพันครับเดี๋ยวดูนะลูกดิ่งลงไปแล้วนะครับ ดูว่าจะลงไปเท่าไหร่ นั่นนะครับ โอ้ลงไปเจ็ดพันพอดีนะครับ เจ็ดพันพอดีเลยนะครับนี่ อ่าตอนนี้ก็ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ อ่าพอดีรถเกี่ยวมาบอกว่าหมดนะเมื่อกี้ ถ้าจะรถเล็กเติมอ่าเจ้าละ สิบยี่สิบลิตรนะครับ ถ้ารถเกี่ยวใหญ่มาก็มีแต่สองสองลิตรสองร้อยลิตรสามร้อยลิตรนะครับ อ่า อ่าสรุปยอดเดือนนี้นะครับ สี่หมื่นสี่พันลิตรนะครับผม สุดมากนะครับ อ่าตีเป็นเงินเท่าไหร่ก็ อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็กำไรลิตรละเท่าไหร่นะครับก็คำนวณไปนะครับ คำนวณคูณกับลิตรไปครับสี่หมื่นสี่พันลิตรนะครับลองคูณดูเดือนหนึ่ง นะครับ ถ้าได้แบบนี้ทุกเดือนก็แจ๋วมากครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าขนดินนะครับรถแมคโครรถไถนะครับต่อไปครับ อ่า โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ครับเกี่ยวกับธุรกิจปั๊มน้ำมันนะครับตอนนี้ราคาน้ำมันเริ่มปรับลดลงนะครับ อ่าพรุ่งนี้มีผลอีกนะครับพรุ่งนี้มีผลอีกแล้ววันที่หนึ่งนะครับมีผลอีกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม